ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะ ย้ำกันทุกครั้งเลยนะครับว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิงเพลิดเพลิน อย่าคิดมากอย่าเอาไปกังวลนะ อย่าเอาไปกังวล เพราะว่านี่เป็นดวงรวมพลังงานรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ คนดูช่องเราเยอะแยะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะครับ ส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมสามารถไปกดติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Motto Creator นะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube นี่เลย Motto Creator นะ จะมีผลงานอื่นเช่นงานภาพถ่ายภาพนิ่ง วิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ลงไว้ใน YouTube นะครับ งานเพลงอะไรแบบนี้นะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ เขาคิดจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นบ้างไหม เขาคิดจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นบ้างไหม มีไพ่ให้เลือก3กองกองที่1หลวงพ่อรวย กองที่2หลวงพ่อทันใจ กองที่3พระไพรีพินาศนะครับผมนะ อยากให้เลือกเพียงกองเดียว เพื่อความชัดเจนในคำตอบนะ เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว แต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกแล้วไม่ตรงอยากดูอีกกองได้ไหม ได้เลยครับ หรือจะดู3กองเลยได้ไหมเพื่อความบันเทิง ได้เลยครับ ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเขาคิดจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นบ้างไหม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขาคิดจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นกว่านี้ไหมคุณได้ไพ่ Justice จะเอาชัดเจนอะไรกว่านี้อีกคุณเอ้ยมันชัดแล้ว <laughs> 9 เหรียญ คุณคิดมากว่ะ4 เหรียญ เขาทำดีที่สุดแล้วอ่ะ2 ถ้วยนี่ไงจะเอาอะไรอีกเขาทำดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวมาขยายความกันอัศวินไม้เท้าชัดเจน คุณกองที่1เขาจะทำอะไรให้ชัดเจนกว่านี้ขึ้นอีกไหมบอกเลยว่าเขาก็จะทำตัวแบบปกตินี่แหละ จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะดำเนินไปแบบนี้ เขาชัดเจนที่สุดแล้วเขาชัดเจนที่สุดแล้วคุณจะเอาอะไรอีกฮะคุณกองที่1เขาชัดเจนที่สุดแล้ว บางทีเขาก็ท้อใจนะว่าคุณอยากจะเอาอะไรเพิ่มอีก เขาชัดเจนขนาดนี้เขาทุ่มเทให้คุณขนาดนี้ความสัมพันธ์กำลังดีอยู่แล้ว คุณคิดมากไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าคุณเกิดปัญหาอะไรขึ้นพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ตรงกับทุกคนไม่ตรงกับทุกคู่นะแต่ย้ำเลยว่าเขาทำดีที่สุดแล้วสิ่งที่เขาทำนั้นชัดเจนและตรงไปตรงมาอย่างที่สุดแล้วที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วคุณจะเอาอะไรอีกครับคุณกองที่หนึ่งคุณคิดมากไปนะผมดูแล้วคุณคิดมากไปคุณกังวลคุณคิดล่วงหน้าคุณคิดข้ามช็อตไปไกลมากและคุณมักจะคิดว่า อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นขอเตือนเลยนะให้เคล็ดไม่ลับไว้เลยนะคิดยังไงได้อย่างนั้น ถ้าคิดเรื่องดีๆก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาคิดว่าฉันมีความสุขคิดว่าฉันสมหวังมันก็จะสมหวังตามนั้นแต่ถ้าจิตตกคิดป่วยๆว่าเฮ้ยมันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆฉันจะแย่แน่ๆมันจะแย่ตามความคิดนะครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะคิดดีหรือคิดในทางแย่ในเชิงลบแล้วแต่อันนี้ผมแนะได้แค่นี้นะเป็นเคล็ดไม่ลับไว้นะเป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆอยากได้อะไรที่ให้คิดถึงสิ่งนั้นโอเคนะเนี่ยความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลอะไรเพิ่มเติมเลยคุณเอ๋ย เขามอบสิ่งดีๆให้คุณอย่างสม่ำเสมอเขาทำดีที่สุดแล้วคุณกองที่หนึ่งไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวกว่านี้ถ้าคุณถามว่าเขาคิดจะทำอะไรให้ชัดเจนขึ้นกว่านี้ไหมตอบได้เลยตามพลังงานไพ่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นดีที่สุดชัดเจนที่สุดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในแง่ไหนนะเขาทำดีและชัดเจนที่สุดแล้วครับคุณกองที่หนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขาคิดจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นกว่านี้ไหมคุณได้ไพ่โอ้8ไม้เท้า คุณคบหาใครอยู่คุณถามถึงใครราชินีถ้วยเอ้ยสถานการณ์ก็ดีนะ นี่ไง The Hierophant โดยรวมก็ดีอยู่แล้วนี่นา9ไม้เท้า คุณเครียดคุณกังวล The Hermit ไม่ได้มีอะไรเลยเหตุการณ์ปกติคุณกองที่2ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวถ้าคุณถามว่าเขาคิดจะทำอะไรให้ชัดเจนกว่านี้ไหมบอกได้เลยว่า ตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างปกติมาก ทั้งคุณและเขาต่างกำลังทำหน้าที่ตัวเอง ทั้งคุณและเขาต่างกำลังทำหน้าที่ตัวเองทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีแต่ว่าในการดำเนินไปของทุกๆเหตุการณ์นั้น คุณอาจจะกังวลมากไป หรือคุณเคยมีอดีตที่เจ็บช้ำมาหรือเปล่าคุณเลยกังวลว่าสิ่งที่เขาทำนั้นยังไม่ชัดเจนทั้งที่สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันก็ชัดเจนพอสมควรชัดเจนใช้ได้เลย อาจจะไม่ได้ชัดเป๊ะชัดทุกอย่าง 100% แบบที่ว่าทำอะไรต้องมารายงานทุกอย่างไม่ถึงขนาดนั้นนะอย่าไปคาดคั้นอย่าไปกดดันอะไรเขามากเขาเป็นคนที่อยู่กับร่องกับรอยใช้ได้เลยเป็นคนที่มีเหตุผลนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยมันชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรกับเขามากแค่ไหนแต่บอกเลยว่าอย่ากดดันเขาอย่าไปคาดคั้นอะไรจากเขาสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรอยู่แล้ว โอเคอาจจะมีบางเรื่องที่เขาไม่ได้บอกคุณเพราะว่าเขาเห็นว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญแล้วก็รู้ไปก็เท่านั้น อย่างเช่น กินข้าวกับอะไรเรื่องปลีกย่อยแบบที่แบบขออนุญาตนะจะว่าไร้สาระก็ไม่ใช่แต่เรียกว่าเฮ้ยจะรู้ไปทำไมอ่ะนอนกี่โมง ไปไหนกับใครหรือเปล่าเฮ้ยจะหึงหวงหรือระแวงกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือขอให้ไว้ใจเขานะเขาไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางที่ไหน เขาไว้ใจได้คนคนนี้ ถ้าถามว่าเขาจะชัดเจนกว่านี้ไหมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ชัดเจนอยู่แล้วคุณไม่ต้องกังวล ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่ ย้ำเลยว่าอย่ากดดันเขาอย่าคาดหวังอะไรเพิ่มเติมจากเขาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้มันดีอยู่แล้วถ้ามีสิ่งใดที่ยังไม่พอใจหรือคุณยังไม่ถูกใจนั่นแปลว่าคุณคาดหวังเกินไปครับคุณกองที่2โอเคนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นกว่านี้อีกไหมคุณได้ไพ่2ไม้เท้าโอ้ นี่ก็ดีนะดีอยู่แล้วอัศวินถ้วยโอ้ยชัดยิ่งกว่าชัด จะเอาอะไรอีกเอ้ย The Chariot เขาขี้รำคาญนะอย่าไปจุกจิกเขามาก The Star เขาแคร์คุณ3ถ้วย นะ เหตุการณ์กำลังดี ตามหน้าไพ่กองนี้ชุดนี้ตีความได้เลยว่า สิ่งที่เขาทำนั้นชัดเจนอยู่แล้ว ชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงจริตกันคุณกองที่3จะเป็นแนวนี้นะ เขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากเขาจะเป็นคนพูดจริงทำจริงเน้นทำไม่เน้นพูดไม่เน้นโอ้อวด ตรงนี้หรือเปล่าที่คุณมองว่าเขาไม่ชัดเจน ทั้งที่จริงๆแล้วนะ เขาก็ทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาจะมอบถ้วยคุณเขาก็ต้องตั้งใจมอบเนี่ย แต่เขาเป็นคนที่มีกิจกรรมเยอะไปโน่นมานี่บ่อยคนรู้จักเยอะอะไรก็แล้วแต่นะและเขาเป็นคนขี้รำคาญไม่ชอบอะไรที่มันมาจุกจิกจุกจิกกวนใจมาจู้จี้เรื่องประเด็นเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งการขุดคุยเรื่องเก่าเขาจะไม่ชอบเลย เขาให้คุณเป็นคนสำคัญสบายใจได้เลย เพียงแต่ว่าในความเป็นคนสำคัญเนี้ยก็ต้องมีขอบเขตที่เหมาะสมไม่ใช่ไปจู้จี้จุกจิกกับเขาทุกเรื่องไม่ใช่ไปขุดอดีตเขาไม่ได้นะ ให้เชื่อในการกระทำปัจจุบันของเขาสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้แหละคือมันชัดเจนที่สุดแล้วนะ ถ้าคุณเข้าใจในสิ่งที่เขาทำเข้าใจในตัวตนของเขาไม่ไปจุกจิกอะไรกับเขามากมายความยินดีจะเกิดขึ้นนะความสุขความอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องทิศทางที่ดีจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบไหนก็แล้วแต่บอกได้เลยว่าเขาทำดีแล้วเขาชัดเจนในตัวตนของเขาอยู่ประมาณหนึ่งแล้วอย่าไปคาดคั้นอย่าไปเค้นถามอะไรเขามากมายถ้าคุณยังคาดหวังความชัดเจนยิ่งกว่านี้อีกมันจะกลายเป็นว่าคุณจะไปจู้จี้จุกจิกจะไปจี้จุดเขามากซึ่งอาจทำให้เกิด ความอะไรอะความขัดแย้งกันได้นะ ถ้าคุณไปจู้จี้เขามากอาจเกิดความขัดแย้งได้คนคนนี้พลังงานสูงนะพลังงาน active สูงความ active สูงเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงทำอะไรก็ทำจริงพูดจริงทำจริงทำอะไรชัดเจนอยู่แล้วถ้ายิ่งไปจี้เขาเพิ่มเนี่ยเขาอาจจะรำคาญคุณได้ประมาณนี้คุณกองที่3คำแนะนำคือใช้ชีวิตปกติได้เลยนะไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะทำอะไรชัดเจนกว่านี้หรือไม่เพราะสิ่งที่เขาทำมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับคุณกองที่3ครับ ไม่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถูกใจคุณหรือไม่ก็แล้วแต่บอกเลยว่าเขาเป็นคนชัดเจนใช้ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปจุกจิกคาดหวังอะไรกับเขามากบางอย่างเขาก็ทำเลยตามภาษาเขาแล้วไม่ได้มาใส่ใจจะมาบอกอยู่ว่าเอ้ยทำนี้นะทำโน้นนะเขาไม่ได้คอยจะมารายงานคุณอยู่อย่ามองเขาว่าเขาต้องรายงานคุณทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังความชัดเจนกว่านี้อาจสร้างปัญหาได้นะครับขอให้ใช้ชีวิตตามปกติครับโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้สำหรับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ